ด้านนายปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยผลการหารือเพื่อช่วยเหลือตัวประกันชาวไทยพบว่ากลุ่มฮามาสที่จับคนไทยไปไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวนะครับมีอย่างน้อยสองกลุ่มขึ้นไปดังนั้นการจะเจรจาเนี่ยก็ไม่สามารถเจรจากลุ่มเดียวได้อาจจะต้องแยกกันไปเจรจาเพื่อให้มีการปล่อยตัวประกันครับ
ส่วนรายงานที่มีการระบุว่ามีแรงงานไทยถูกจับเพิ่มอีกหลายสิบคน นายปานปรีย์กล่าวว่าล่าสุดรายงานจากสถานทูตไทยประจำอิสราเอลยังยืนยันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม คน ส่วนจำนวนคนที่อ้างว่ามีเพิ่มขึ้นนั้น ทางอิสราเอลยังยืนยันนะคะว่ายังเป็นจำนวนเดิมอยู่ ไม่มีการถูกจับเพิ่มนายปานปรีย์ยังได้ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีความตั้งใจในการประสานเครือข่ายที่จะช่วยผลักดันให้คนไทยหลุดพ้นจากอันตรายและกลับมาได้อย่างปลอดภัย โดยรัฐบาลไทยไม่ได้จำกัดการทำงานอยู่เพียงฝ่ายเดียว ภาคเอกชนหรือว่าฝ่ายการเมืองหรือว่าภาคส่วนอื่นๆที่ช่วยก็ล้วนมีความยินดีทั้งนั้น
ครับ